ช่วงระยะเวลาประมาณ เจ็ดแปด เดือนที่ได้ได้ทำงานในตำแหน่งนายกอบจนะครับก็มีความภาคภูมิใจนะครับที่ได้มี มีทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าทางข้าราชการนะครับแล้วก็ทางสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับแล้วก็ทางภาคเอกชน ทุกภาคส่วนเข้ามาร่วมร่วมกันในการช่วยผมในการบริหารงานอบจเชียงใหม่ซึ่งก็เป็นผลที่น่าน่าพอใจนะครับถึงแม้ว่าจะภายใต้สถานการณ์โควิดนะครับก็เราก็สามารถทำได้ระดับหนึ่งนะครับร่วมกับทาง ทางจังหวัดนะครับในการที่จัดสรรงบประมาณประมาณ สิบสาม ล้านบาทนะครับ สิบสาม ล้านกว่า ให้ทาง หกร้อยสี่สิบสี่ หมู่บ้านในการที่จะบริหารจัดการเกี่ยวกับ ปัญหาหมอกควันไฟป่า ร่วมกับทางหน่วยหน่วยราชการครับส่วนราชการในในส่วนกลางนะครับไม่ว่าทางการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับทาง กรมธนารักษ์นะครับทาง บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่าการยางแห่งประเทศไทยเราได้เซ็น เอ็ม โอ ยู กันหลายเรื่องนะครับในการที่จะปฏิบัติตามนโยบายแปดประการที่ได้นำเสนอไปแล้วนะครับปัญหา โควิดนะครับ ไวรัสโคโรนาหนึ่งหนึ่งเก้านะครับเพราะว่าผมได้ดำเนินการในการจัดซื้อวัคซีนนะครับวัคซีนก็เป็นที่ทราบกันทั่วไปว่าในช่วงประมาณเดือนตุลา ผมขอเสนอซื้อสองแสนทางสภากาชาดไทยได้จัดสรรมาให้หนึ่งแสนโดสก็เป็นเงินร้อยสิบล้านบาทและในขณะนี้นะครับก็ได้ ขอซื้อจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้ประมาณหมื่นโดสนะครับแล้วก็จะดำเนินการเข้าเข้าสภาเพื่อให้ทางสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นั้นดำเนินการให้ให้ความเห็นชอบแล้วก็จะเสนอคณะกรรมการต่อจังหวัดเชียงใหม่